สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับ มื้อนี้มาพี่น้องมา สีมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับ <laughs> เป็นวันที่บ่าวท้าวสิกินจุครับ เอ้า ครบรอบเดือนหนึ่งพอดี มาพี่น้องมา 30 กลีบพันตับพร้อม จุเนื้อสดๆ แดงๆ พร้อมพี่น้อง เพิ่นว่าเอาแบบน้อยๆ นิ่งๆ ครับ อันเพิ่นจัดการลงตลาดแลงก็พอดีเลย บ่าวท้าวก็ใส่บ่ายเลยพี่น้อง มา แจ่วนี่บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง มันสิเบิดบ่พี่น้อง บีขวน บีพก บีพกครับพี่น้อง โอ้ ใส่ขมๆ โลด มีหมากมะระมานำ วางใส่ วางนี่ล่ะ หมากมะระมานำครับพี่น้อง มะระจากแฟนคลับเพิ่นฝากมาให้ เอา ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ นะครับ ที่เห็นบ่าวท้าวกินแหละ ฝากมาต้อน เพิ่นว่ามันหลาย กับใบบักตูมครับพี่น้อง ใบตูมอัน โอ้ย ใบตูมฝรั่ง กับผักแพวเนี่ย ผักกาดเนี่ย บักแตงนำ มา ข้าวฮ้อนๆ แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับพี่น้อง มื้อนี้ สีมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีแล้ว <laughs> อู้ ข้าวฮ้อนๆ เลยนี่ สาวสีนึ่งข้าวฮ้อนๆ ให้เลย อีหยังเลย มา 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 แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ มดแดงบ่ไต่ เอา 30 กีบนี่ละก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อ แกล้มกับบักพริกหน่วยนำเด้อมื้อนี้ โอ้ อ๋อ มะระเอาในออกวันออกเรือพี่น้อง อิหยังเนาะ มดกะคัก กัดหน้าผาก โอ้ น้อยๆ นิ่งๆ นี่คักตัวนี้พี่น้อง โอ้ย ฟังเสียงนกเขาป่าขันไปนำ มื้อนี้อยู่บ้านพ่อเฒ่าครับ จั่งว่าฝูงบินต่ำบ่ปานใด <laughs> แน่ๆๆ บ่ให้เว้าถึง เอา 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 ช่วงนี้เดือนละเทื่อพี่น้อง ใส่จุเบิ่ง 30 กลีบพันตับก่อน ใส่สองเนาะพี่น้องเนาะ กรอบนอกนุ่มใน <coughs> นี่ ขอโทษขออภัยพี่น้องบ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาแล้วมาแล้ว ได้กินเนื้อ <coughs> เนื้อใหม่ๆ พอดีนะ ใส่ผักชีนำก่อน ไว้ หลากให้แบบ มีลมพัด ห่วยๆ มาก <coughs> มื้อนี้แม่นมื้อสันวันดีพี่น้อง เป็นวันที่บ่าวท้าวสิกินจุ หลังจากบ่ได้จุมาดน พี่น้องก็ขอมาอยู่ จัดให้พี่น้อง บ่นว่ากินแต่แนวเก่าพี่น้องเอ้ย โดนๆ อยู่ช่วงนี้ ขมอ่ำลำคือเก่า หน้าแดงเบิดพี่น้องเอ้ย ออกเหล็กตากแดดครับ ผักแพวลองมึงเอามากับ กินจุลงไปก็คือยังฮ้องอูกอูกอยู่ จั่งใดน้อ ธาตุบ่รับบ่ <laughs> ป๋า เบิ่ง เมี่ยงจักหน่อยก่อน เมี่ยงตับ เมี่ยงเนื้อ เปิด เอาลงในมะระ คุยเลิกๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อพี่เพื่อน้องครับ นี่ มา เข้าท่าปานเรือ <coughs> เป็นหมอพราหมณ์หั้นก็ลืมประมาทคอตัวพี่น้อง อ้ามโลด <laughs> หมอพราหมณ์เพิ่นมักสิประมาทคอตัว เอามาเบิ่งดู มาลองคอเบิ่งดูโลดแหละ <laughs> เนื้อกับเนื้อใหม่ๆ เก็บมาแต่ต้นมันหั้นยังเหนียวๆ อยู่ ยางมัน ผักกินกับลาบกับก้อย <coughs> ว่าบ่มีฝูงบินต่ำก็มีบินอยู่ตัวเลย โว้ สมชื่อ <laughs> เอา จุ่มจุ่มโคเล่ จุ่มจุ่มโคเล่ <laughs> นะ ยัง กัดใหม่ไปเรื่อย หิวข้าววะ ใส่เข้าไป นำๆ โอ้ย พี่ ยังบ่ทันหมดเด้อพี่น้อง ทีเด็ด <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยครับ ทีเด็ดบ่าวท้าว กรอบบ่พอ นี่แหละ จั่งคัก คือแซ่บหน้าผากหินๆ พี่น้อง เป็นออกเหล็กตากแดดเป็นแนวนี้เนาะ ออกฮ้อนหน้าเบิดเลย อู้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพื่อพี่เพื่อน้องครับคำนี้ มื้อนี้บ่ได้ใส่บ่วงซดพี่น้อง เอานี่เลย อ่องบักมะระใส่โลด บ้า เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่าปานเรือพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจักมื้อ <coughs> สิไปกินกับพ่อใหญ่อูมามิอยู่พี่น้อง พี่น้องว่าอยากเห็น <laughs> บ่เห็นโดนแล้ว เดี๋ยวจัดให้เด้อพี่น้องเด้อ ตับเอาไว้บัดหล้า นี่ล่ะ แม่ค้าเพิ่นว่าน้อยๆ นิ่งๆ เพิ่นว่า พันเข้าไป นี่ เนี่ย แนวมันแซ่บ เข้าตา โอ้ เข้าตา แสบตาซ้ำพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง เข้าตา เข้าตา เทิงสมัครพร้อม บ่แม่นหยังเด้ บักพริกเด้อพี่น้อง น้ำแจ่วคักละดีดเข้าตา โอ้ย เอา สู้ต่อพี่น้อง ผักฝั่งนี่แทบสิบ่ได้ซูนเลย เสี่ยเหยจัดเครื่องในให้พี่น้อง เสี่ยเหยกับเจ๊ฝน ตับพันเนื้อ เนื้อพันตับ เอาเบิ่ง สูตรใหม่ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> แม่ค้าว่า <coughs> ถ้าลูกค้ามาซื้อเนื้อ คันแบบว่าเอาสูตรบ่าวท้าว แม่ค้าส่ายหัวเลย เพราะว่าหยัง บ่าวท้าวนี่เน้นตับเด้อพี่น้อง เน้นเครื่องใน 30 กีบพร้อม แม่ค้าว่า โอ้ย สู้บ่ไหวว่าซั่น แม่ค้าว่า <laughs> เพราะว่าผมกินแต่เครื่องในว่าซั่น ครับ โอ้ <laughs> ตาสีขึ้นเลย คันแทนาหกเป็น ที่เหนียว เบิดแล้วบ่ เอ้า เบิดเลย โอ้ แสดงว่าหิว <laughs> แสดงว่าหิวข้าว ผักก็บ่เบิด มะระบ่เบิด เหลืออยู่สามงิ้มพี่น้อง โอ้ บักพริกอันนี้เอามากินแกล้มแซ่บแท้พี่น้อง กัดแกล้มกับจุ เบิดเท่านั้น ผักชีผักกาดบ่เบิดครับพี่น้อง อ้าย เบิ่งบักแตงก่อน แก้เผ็ด แตงก็กรอบครับ มันแสบหินๆ บ่เซาอยู่พี่น้อง <coughs> น้ำพริกเข้าตา <laughs> โอ้ย อ้าว แล้วแล้วพี่น้อง มาเด้อขวัญเอ้ย ติบัดทีนี้ <laughs> ขึ้นต้นกะสีสี ลงท้ายกะมาเด้อขวัญเอ้ย แล้วแล้วกะผูกข้อต่อแขนตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า กะว่ากันไปครับ กะโดนๆ นะครับ กินจุนะครับ มื้อนี้กะมีโอกาสนะครับ เป็นมื้อสันวันดีว่าซั่นเนาะ มื้อนี้วันที่เท่าใดบุล่ะ 28 ครับ 28 กุมภานะครับ มื้ออื่นกะมื้ออื่นเด้เนาะพี่น้องเนาะ วันแม่ อุ้ย <laughs> ขอให้โชคให้หมานทุกคนเด้อครับเด้อ ติดตามรับชมบ่าวท้าว ผู้ที่ไลค์ที่แชร์นะครับ ผู้ที่คอมเมนต์นะครับ ผู้ที่ให้กำลังแรงใจบ่าวท้าวนะครับ กะขอให้โชคให้หมานครับมื้ออื่นเนาะ <coughs> เป็นวิถีของนักเสี่ยงดวงนะครับ บ่าวท้าวโดนๆ ครับ จั่งเสี่ยงเทื่อหนึ่ง กะบางเทื่อกะถืก บางเทื่อกะสุย เอ้า กะว่ากันไปนะครับ เอ้า <coughs> คลิปนี้นะครับ กินจุเนื้อจัดให้แล้วนะครับ โอ้ เต็มที่ครับ แซ่บหลาย โดนๆ กินเทื่อนี่มันคักอีหลีนะครับ กะขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ฝากคือเก่าครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ